แบบฝึกหัดที่ เจ็ด ครับ คลิปนี้จะเป็นการไล่ระดับเสียงนะครับจนครบทุกตัวโน้ตนะครับ อย่าลืมนะครับบล็อกเสียงก่อนนะครับช่องที่เก้ากับช่องที่สิบสามครับ ลองมาฝึกตามโน้ตเพลงนะครับ ลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับไม่ยากใช่ไหมครับลองฝึกดูครับ